ครับต้องขอขอบคุณนะครับผมนี่เลยนะฮะร้านนาฬิกา City Chain นะครับโฉมใหม่ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตชั้น 1 มีนาฬิกาแบรนด์เนมมากมายนะครับซื้อนาฬิกาเรือนต่อไปอย่าลืมคิดถึง City Chain นะครับตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วนะครับไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวเองนิดนึงฮะ
ครับผมบอยฟูนะครับจาก Melody Gangster นะครับผม
เป็นค่ายใหม่
เป็นค่ายใหม่ครับ
ครับผมเป็นค่ายใหม่ที่เกิดขึ้นมาที่ชื่อเจ้าของค่ายเนี่ยชื่อตานุก
ใช่ครับ
นะครับผม
อานุกหรือพี่นุกเจ้าของบทเพลงฝนนาฬิกาเมื่อก่อนหน้านี้แล้วก็เมื่อก่อนก็คือพี่นุกเป็นมือกีตาร์ของวง Motif
อ๋อ
ด้วย
โอเคนะครับผมก็ทำเป็นค่ายเพลงขึ้นมา
ครับผม
นะครับผมก็พี่บอยฟู
ครับ
พี่บอยฟูจริงๆนะครับผม
จริงครับ <laughs>
<laughs> นะครับทักทายแฟนๆของมัน FM ทางไลฟ์ก็ได้นะครับใน Facebook นะครับผมทักทายหน่อยละกัน
ครับผม ครับสวัสดีนะครับมัน FM ด้วยนะครับผมวันนี้ มาทักทายทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็ทั่วประเทศไทยด้วยนะครับผม
ครับผมสำหรับใครที่ฟังผ่านแอปพลิเคชันอยู่ตอนนี้ผ่านมัน
ครับ
FM นะครับก็พี่บอยก็สวัสดีกันด้วย
ครับทักทายด้วยนะครับ
นะ ไปเชียงใหม่บ่อยไหมพี่
เชียงใหม่ยังไม่เคยไปเลยครับผม
ยังไม่เคยเลยเหรอ
ยังเลย
ต้องลองนะ ต้องลองนะมันดี
<laughs> ของดีใช่ไหมฮะ
มันดีมันดีนะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของก่อนที่จะมาเป็นบอยฟูหน่อย
<laughs> ครับผม
นะครับผมทำอะไรมาก่อนไหมฮะ
ก่อนที่จะเป็นบอยฟูก็คือเมื่อก่อนคือออกรายการ
ครับ
State Fighter ครับ
อ๋อ
ใช่ State Fighter ทั้งไมหมูสู้ฟัดแล้วก็เดี่ยวฟัดเดี่ยว ครับผมได้
อ๋อเข้ารอบลึกไหมครับพี่
เข้ารอบครับเข้ารอบไป
อืม
ในเดี่ยวฟัดเดี่ยวด้วยคือเดี่ยวฟัดเดี่ยวนี่มันจะเป็นแบบเหมือนรวมแบบสุดยอดใน
ครับ
State Fighter มาประชันกัน
อ๋อ ครับครับโอ้พี่เป็นสุดยอดเลยใช่ไหม สุดยอด
<laughs> สุดยอดก็คือน่าจะเป็นทรงผมนะ
เอ้ย
<laughs> ทรงผมสุดยอด
<laughs> เป็นอย่างนั้นไป
ครับผม
นะครับอ๋อก็คือแบบว่าเป็นเวทีประกวดมาก่อนแหละ
ใช่ครับประกวดมาก่อน
อ๋อแล้วก็มาเป็นบอยฟู
ครับแล้วก็มามีซิงเกิลเป็นของตัวเองคือ Boy Full
อ่าโอเคพูดถึงขอย้อนกลับไปเรื่องค่ายหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ทำไมถึงเป็น Melody Gangster ครับก่อนมันเริ่มมาจากยังไงครับสำหรับค่ายนี้
ค่ายนี้เริ่มมาจากพี่นุกเลยพี่นุกเป็นคนริเริ่มคือบอกว่าอยากจะ ชวนเพื่อนๆมาร่วมแก๊งเหมือนตั้งแก๊ง
ครับ
มาทำเพลงกัน
อ่า
เอาแบบว่า เพื่อความสุขทำแบบไม่ต้องกดดันอะไร
ความสุขของเรา
ใช่ครับพี่นุกเป็นคนริเริ่มเลย
อ๋อ ครับ
ชวนมาร่วม Melody Gangster กัน เริ่มจากเป็นซิงเกิลของพี่นุกก่อน
ครับ
ครับแล้วก็มามีของบอยฟู
เออ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่แสบด้วยครับพี่แสบ
ครับ
อดีตมือกลองแฮงแมนครับผมใช่ก็
โอ้นะครับ
อันนั้นก็พี่แสบเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ใช้ไอเดียในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นแบบ
ครับ
ออกแบบแบบ เรื่องภาพซิงเกิล
ครับ
แล้วก็ช่วยเรียบเรียงเพลงของศิลปินในค่ายด้วย
อ๋อครับผมก็เรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ รุ่นใหญ่ครับ
รุ่นใหญ่มาทำเพลงให้เลย
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นค่ายนี้ขึ้นมานะครับในค่ายนี้มีศิลปินเยอะเยอะไหมครับ
ตอนนี้
หลายคนไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็มี ยังไม่ปล่อยอีกหลายเบอร์เลยครับ
อ๋อครับมีอีกหลายคน
ใช่ครับ
นะครับผมที่ยังอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนใช่
อุบไว้ก่อนค่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆเอาไว้เซอร์ไพรส์นะโอเคได้ครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเพลงกันหน่อย
เอาไว้เซอร์ไพรส์ครับผม <laughs> ครับ
ย่ำ
ย่ำ
ครับผมเพลงนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ
เพลงนี้เกิดขึ้นมาจาก เพื่อน
ครับ
เพื่อนแบบอกหักอะครับ
อ๋อ
ก็คือเพื่อน
ฮะ
คบอยู่กับแฟนเขา
ครับ
ก็คือแบบ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนแบบรักใครแล้วรักแบบทุ่มเทมาก
ให้ใจไปหมดเลยไม่เผื่อใจเลย
ให้ใจหมดเลย ครับผม
ครับ
ส่วนแฟนของเขาก็คือ เหมือนแบบไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากมาย
อ่า
กับผู้ชายคนนี้
ผมว่าเนี่ยเรื่องเนี้ยมันใกล้ตัวทุกคนนะผมว่าทุกคนเคยผ่านอะไรแบบนี้มา
ใกล้ ใช่ครับ
ทุกคนเคยเจออะไรแบบนี้มา
ใช่
เขียนมาจากเรื่องราวของเพื่อนตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เพื่อนของพี่เป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
ตอนนี้ก็โสดครับผม <laughs> โสดครับยังโสดอยู่
<laughs> ตอนนี้โสดอยู่ อ๋อยังโสดอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนะครับผมนะก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักที่แบบว่าเราเนี่ยทุ่มเทให้หมดทั้งหัวใจ
เราทุ่ม ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นค่าตรงนั้น
ใช่
ก็เลยเกิดเป็นเพลง
ผลสุดท้ายก็คือ
อืม
นี่แหละผู้ชายคนนั้นก็โดนแบบเหมือนแบบผู้หญิงคนเนี้ย มาย่ำ
อืม ย่ำหัวใจ
ย่ำหัวใจของเขาไป
เออทำให้หัวใจเราเจ็บ
เหมือนแบบ มันเจ็บ
เออนะ
ใช่ ครับผม
โอ้นี่คุณผู้ฟังบางคนนี่น่าจะร้องไห้อยู่นะตอนนี้นะผมว่านะ
สำหรับใครที่กำลังนี่อกหักนี่อาจจะชอบเพลงนี้ก็ได้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แนวดนตรีเป็นยังไงบ้างฮะเป็นแนวพ็อปร็อกหรือว่าร็อก
เรียกว่าเป็น ร็อกเคสเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนร็อกเคสตราครับ
ครับ
มีความเป็นร็อกผสมป๊อปนิดๆ
นิดนิดมีกลิ่นอายของป๊อปนิดนิด
ใช่ ใช่ครับ
ใช้เวลาทำนานไหมครับสำหรับเพลงนี้
เพลงนี้ก็ใช้เวลาทำประมาณหลายเดือนอยู่ประมาณ2-3เดือนได้ครับ
2-3 เดือนเลยนะ
ใช่ครับกว่าจะออกมาเป็น mastering
โอ้โห
ต้องทำ demo หลายตัวเลยครับ
โอ้โหใช้เวลานานเหมือนกันนะ
นานครับ
2-3 เดือนกับหนึ่งเพลง
ใช่ครับ
นะครับตั้งใจเต็มที่แน่นอน
ใช่
โอ้นะครับเพลงนี้มี MV หรือยังฮะ
มีครับผม
เรื่องราวของ MV เป็นไงบ้างครับ
เรื่องราวใน MV ก็คือเป็น บอยฟูนี่แหละ
ครับ
เดินเสียใจอยู่คนเดียวเลย
ไอ้ยา
เดินเสียใจอย่างเดียวเลย
<laughs> เดินเสียใจไป
ใช่
เออนะฮะ
เดินเสียใจอย่างเดียวเลยเดินทั้งเพลงเลย
เดินทั้งเพลงนะ
เหมือนแบบว่าคนแบบอกหักอ่ะ เดินเลื่อยเปื่อย
เหมือนหมดอะไรตายอยากประมาณนั้น
ใช่ครับเดินเหมือนหมดอะไรตายอยากเลย
เออ
ต้องลองเข้าไปชมครับ
เคยไหมชีวิตจริงเคยหมดอะไรตายอยากแบบนี้ไหมฮะ
ชีวิตจริงเคยไหมเคยนะครับแต่เป็นคนที่ทำใจ
ไอ้ยาไม่ธรรมดา
ได้ไวอ่า
โอ้โหไม่ธรรมดา
ทำใจได้ไว
ทำใจได้ไวใช่ไหมเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองบ้างไหมฮะแบบว่า
ใช่ครับ เคย
เราทุ่มแบบสุดๆเลย
ทุ่มสุดๆ
อืม
เคยครับเคย
เคยนะหมดไปกี่แสนครับพี่
โอ้ <laughs> ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ครับไม่
เออนะแต่ว่าผมเชื่อว่ามันต้องมีแหละทุกคนอ่ะน่าจะเคยไม่มากก็น้อยแหละ
อืมใช่ทุกคนต้องผมว่าต้องเจอนะ
เออนะ ครับ
ใช่ถ้า
ต้อง
เขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่เคยอกหักก็ จะไม่รู้จักคำว่ารักที่แท้จริงอะไรนะ
นี่ไงนี่ไง
<laughs>
คำนี้เลยคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
เนอะคนเราเนี่ยบางทีอ่ะต้องยอมเจ็บก่อน
ต้องยอมเจ็บก่อน
คือบางทีต้องยอมโดนหลอกก่อนเพื่อที่จะได้มีความแข็งแกร่งในวันข้างหน้ามากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้แข็งแกร่งยังฮะ
แข็งมากเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
<laughs>
แข็งมากนี่คือหมายถึงว่าร่างกายและจิตใจเราแข็งมากอ๋อนะครับ
จิตใจฮะจิตใจแข็งแกร่ง
โอ้ยตกใจหมดเลย
<laughs>
คิดไปถึงอย่างอื่นเลยนะฮะพูดว่าแข็งมากนี่ตกใจเลยนะฮะ
ครับผม
โอเค
อ่ะวันนี้ตนุกฝากมาบอกว่าให้
ยังไงฮะ
ฝากสโลแกนของทางค่ายด้วย
เชิญเลยครับได้เลย
ฝากหน่อยละกันนะครับผมอ่า
ครับ
ค่ายเพลงเล็กเด็กหัดสร้างนะครับผม Melody Gangster
อ่า
ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็มีความเป็น Melody Gangster สูงอันนี้ พี่นุกเขาจะเป็นคนพูดบ่อยมาก
ครับ
เป็นสโลแกน
มีความเป็นแก๊งสเตอร์
ใช่เป็นแก๊งสเตอร์
รวมแก๊งกันมา
ใช่ครับ
ก็จะมันๆสนุกสนุกหน่อยกับแก๊งสเตอร์ใช่ไหมครับ
อ่า ครับผม
อย่างพี่บอยฟูเนี่ยเป็นศิลปินเดี่ยว
ศิลปินเดี่ยวครับ
ครับผมแต่ว่าในค่ายนี่มีเป็นกลุ่มบ้างไหมฮะ
เป็นกลุ่มมีครับตอนนี้กำลังทำอยู่ครับผม
กำลังอยู่นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวออกมาอีกเรื่อยๆอีกไม่นานนะ
อีกไม่นานครับแน่นอน ครับ
โอเคยังไงเรียนเชิญที่มัน FM นะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
โอเคแต่ว่าเพลงนี้ย่ำสดๆสักหนึ่งท่อนได้ไหมฮะ
ย่ำ ได้ครับ
โอเคจัดไปฮะ
หัวใจมันเจ็บช้ำเธอเหยียบย่ำข้างใน ทิ้งฉันให้ตายทั้งเป็น มันไม่อยากหายใจ
สุดยอดั
ขอบคุณคร บ
เจ๋งมากนะครับผมนะนี่คือ BOYFOO นะครับสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมทางแฟนเพจของมัน FM นะครับก็จะได้เห็นหน้าค่าตากันด้วยนะครับจำกันไว้นะครับเพราะว่าเพลงเนี่ยอาจจะไปโดนใจคุณก็ได้
ครับผม
นะครับยังไงนะฮะให้ฝากเพลงนี้หน่อยละกันสำหรับย่ำครับ
ครับผม สำหรับย่ำนะครับฝากให้กับคนที่อกหักทุกคนนะฮะที่โดน
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเหยียบย่ำ
โอ้โหผมชอบสีหน้าท่าทางเวลาพี่พูดมากเลยอะ
<laughs>
คือพี่โคตรจริงจังอะ
จริงจังมาก
จริงจังมากเหมือนแบบเรื่องนี้แบบ
เหมือนมันเป็นเรื่องของเรา
มันเป็นเรื่องของเราเหมือนเป็นเรื่องของเราเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะเชิญต่อได้นะฮะ
ใช่ครับฝากนะครับ เผื่อ หลายคนอาจจะชอบเพลงนี้ของ BOYFOO นะครับ
ครับ
ลองเข้าไปฟังกันได้นะครับแล้วก็ฟังวันนี้ที่มัน
อ่า
FM เลย
ได้เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะฮะสำหรับย่ำนะครับผมฝากช่องทางหน่อยละกันนะครับของส่วนตัวก็ได้หรือว่าของค่ายก็ได้ครับ
นะครับผม <laughs> ครับผม ครับผมก็สำหรับเอาทางค่ายก่อนละกันนะครับสำหรับ
ครับ
Melody Gangster นะครับสามารถเข้าไปกด Subscribe กันได้ใน YouTube
ครับ
นะครับผมแล้วก็สำหรับ BOYFOO นะครับเข้าไปกด ไลค์กันที่ เพจ BOYFOO นะครับ
อืม
BOYFOO นะครับผม
ครับผม
BOYFOO นะครับติดตามผลงานของผมได้
อ่า
แล้วก็ช่องทางในการฟังเพลงย่ำนี่ตอนนี้ฟังได้ทุกช่องทางนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น
เอาเลยได้เลยฮะ
JOOX
ครับ
Spotify แล้วก็สามารถดาวน์โหลดของแท้ได้ที่ iTunes
ครับผม
นะครับผม
นะครับเราย้ำเลยนะต้องของแท้เท่านั้นนะครับ
ต้องของแท้เท่านั้น
คือบางทีเนี่ยศิลปินตั้งใจทำเพลงมามากๆเลย
ครับผม
นะครับผมเราก็ช่วยเหลือศิลปินถือว่าช่วยกัน
ครับ
นะครับวงการเพลงของเราก็จะได้อยู่ยงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ศิลปินก็จะได้มีกำลังใจในการทำเพลงไปเรื่อยๆอีก
ใช่ครับผม
นะครับผมนะนี่คือย่ำนะครับซิงเกิลที่2
ซิงเกิล
มีกำหนดหรือยังซิงเกิลที่2
ซิงเกิลต่อไปตอนนี้กำลังเรียบเรียงแล้วครับผมใกล้แล้วครับ
มีคิดไว้ในหัวบ้างไหมฮะ ครับผม ใกล้แล้วนะเป็นแนวอกหักอกหักเหมือนกันไหมฮะ
ไม่นานครับ ก็อันนี้จะเป็นแนว เดี๋ยวเกริ่นไว้ก่อนเลยดีกว่า
เกินไว้หน่อย
ก็คือเป็นแนวแบบแอบรักแบบเหงา
ไอ้ยา ตรงคอนเซปต์วัยรุ่น
ใช่ครับ
นะครับ
รอแล้วกัน
ยังไงรอแล้วกันยังไงเชิญนะครับผมเชิญที่มัน FM นะครับ
ครับขอบคุณมัน FM ด้วยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่บอยฟูมากๆเลยนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้
ครับผม ครับ
นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้เลยย่ำนะครับจากบอยฟูนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับลุยเลยครับย่ำจากบอยฟู
หัวใจมันเจ็บช้ำเธอเหยียบย่ำข้างใน ทิ้งฉันให้ตาย